ครับกราบสวัสดีครับ FC มิรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันอีกเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบหลังชั่ง วันนี้เป็นศึกเป็นคิวของเสี่ยโบ๊ทนะครับ มวยมันวันศุกร์นะครับณสนามเวทีนานาชาติรังสิตนะครับประจำวัน ศุกร์ที่ 19 มีนาคม 64 นะครับ เมื่อวานนี้ก็ ชื่นมื่นดีนะครับกับการวิเคราะห์ คู่มวยนะครับ ก็ ถือว่า เข้านะครับถือว่าผ่านนะครับ อ่ะ ก็จะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับผู้มีพระคุณ ก็คือสโบเบ็ต359นะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปนะครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับแอดไปเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับ @359 SBOBET ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงที่คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปกันเลยครับคู่แรก นี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเอาคู่ของเจ้าชนะศึก กับเจ้าฟ้าลิขิตลงมาหรือจะเอาเจ้า เพชรเดินชนน่าจะเป็นเพชรเดินชนนะครับนะ114นะครับ คู่ชนะศึกกับ เจ้าฟ้าลิขิตดาบรันสารคามนี่122 ปอนด์นี่น่าจะไปเป็น ในช่วงมวยไทย 2,000 นะครับ น่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับ ก็เปิดหัวด้วย114 ปอนด์ครับเพชรเดินชนดาบรันสารคามครับ พบดำเดือดพุ่มพันม่วงนะครับมาเท่าพิกัดทั้งคู่นะครับ คู่แรกครับ ไม่ต้องพิธีตองครับจัดไปเลยครับดำเดือด พุ่มพันม่วง จำไว้คู่แรกดำเดือดพุ่มพันม่วงครับ จัดไป มาถึงคู่สองครับ116 ปอนด์ โฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ พบองซาน เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เจ้าโฟวิล เมื่อเช้ามาขาดจุด2นะครับ ส่วนเจ้าองซานเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับ เจ้าโฟวิลนี่สายเลือดดีนะครับ ลูกชายของคุณพี่เจริญทรัพย์นะครับ เจริญทรัพย์เด็กเทพนะครับเป็นเด็กเทพนะครับ ขวาครบเครื่องนะครับล่าสุดไปแพ้น็อกเจ้ายอดกล้าพอวิเศษยิมนะ ส่วนเจ้าองซานนี่ เด็กจากจังหวัดตาก หรือว่าเจ้าเพชรบ้านตากช.5 พยัคฆ์เดิม มวยบูลังผานหลากหลายนะครับเปิดเกมนะครับ หลากหลายสไตล์ ฟรีสไตล์ไร้ตำราหลากหลายไร้ตำรานะครับ ล่าสุดไปแพ้ยางดำพุ่มพันม่วงนะครับ จัดไปครับสายเลือดดีโฟวิวสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับคู่สอง ชอบเด็กเทพเด็กเทพครับ มาถึงคู่3ครับ117 ปอนด์ ฟ้าประธานเด็ดเพชรสีทองนะครับ พบกับเจ้า เพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์นะครับ เจ้าฟ้าประธานนี่หรือว่าเจ้า โลตัสพุ่มพันม่วงเดิม นะ ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับ ล่าสุดแพ้เพชรเมืองปานบำรุงศิษย์นะครับ ประเภทเบิงวงในอ่ะมวยเข่าอ่ะเปิดเกมบูลังผ่านเป็นการลายนี้นะฟ้าประธานลายนี้นะหรือว่าเจ้าโลตัส เปิดเกมเดินคว้าตี เดินหน้าคว้าตี ขวางหน้าดันเสียบนะครับ ส่วนเจ้าเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์นะครับของดีจากชัยภูมินะครับสูงยาวขวางหน้าดันเสียบเหมือนกันลายนี้นะครับ เจ้าเพชรสีทองจะได้ลอยกว่านะครับ นะ ล่าสุดไปชนะเจ้าเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยนะครับ คู่นี้ก็ แม่ผมชอบแบบขวางนะแบบขวางแบบเจ้าโลตัสนี่มันขวางแบบขวางไม่จริงอ่ะขวางกึ่งกลัวเก็บซี่โครงอ่ะ ชอบแบบมวยแบบนี้ชอบแบบขวางแล้วเปิดเลยมันจะใส่ก็ใส่มาใส่มาแล้วก็เบิดไปก็ปาดศอกไปอะไรไป มันต้องมีสมองไอคิวแล้วปัดขวางแทงได้สบายไม่ใช่ว่าจะรอเสียบรอเสียบ รอไปเถอะไม่ผ่านเนี่ยอย่างนั้นต้อง ทุกอย่างมีโอกาสจังหวะไหนที่มันไอ้คู่ต่อสู้มันเพลี่ยงพล้ำ มีช่องไหนที่จะเปิดเข้าไป ปักษาหรือว่าจะ ขวางขวานไปก็ว่ากันไปนะครับ อ้าวเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์จัดไปคู่สองอุ้ยคู่สาม นะ เพชรสีทองครับ ประเภทที่ไม่ห่วงซี่โครงชอบ เพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์นะครับ มาถึงคู่เอก130 ปอนด์ ต่อให้รุ่นน้อง132 ปอนด์ต่อให้2 ปอนด์เกือบกิโลเลย เดชศักดาสจโต้งนะครับหรือว่าเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องเนี่ย ของดีจากอุบลเมื่อเช้ามาขาดนะ ขาดไปจุดหนึ่ง ขาดไปจุดหนึ่งนี่ ส่วนเจ้าฟุกน้อยหมูสะพานใหม่ก็มาเท่าพิกัดนะครับได้เปรียบ2 ปอนด์ เจ้าเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องสจโต้งปราจีนครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะครับ เกมนี่ประเภทที่ว่าแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะ รายนี้ เห็นกันอยู่ โอ้โหแข็งแกร่งนะครับเคยได้ตังอยู่ ล่าสุดไปแพ้หลังขาววอสังประภัยเจอของยาวไม่ได้ ฟุกน้อยก็ยาวนะ ฟุกน้อยเนี่ยได้เปรียบ2 ปอนด์ด้วย นะ ของดีจากอุบล เดชศักดาแล้วก็ฟุกน้อยนี่จากบุรีรัมย์ เขาครบเครื่องอ่ะฟุกน้อยก็สไตล์เดียวกันเลยเขาครบเครื่องขวางหน้าดันแทงดันเสียบไม่ห่วงซี่โครงบุญมา ไม่ห่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับบูไปมึงเตะมาโอ้สไตล์ฟุกน้อยผมชอบครับไอ้ฟุกน้อย789เนี่ย หรือว่าเจียดฟ้าลิขิตฟุกน้อยหมูสะพานใหม่เลยไปไหม นะ เป็นรองก็ต้องลองครับได้เปรียบ2 ปอนด์เนี่ยเกือบกิโลใช่ไหม ยกกุดลามเลยเอาไปโน่นเลย ฟุกน้อยจัดไป เป็นรองก็ต้องลองนะครับจัดไปเลยฟุกน้อยหมูสะพานใหม่789นี่นะครับ ยาวๆขวาง เดินไปไม่มีดุมๆมันเดินไปมีศอกทัดมาลาขวางฟันกระจกโอ้ยหลากหลายฟุกน้อยเชื่อใจได้ ของยาวๆนี่ชอบ ถึงก่อนแน่นอนของยาวเชื่อผม ฟุกน้อยจัดไปคู่เอก อ่ะ ทีเด็ดนะผมบอกได้เลยทีเด็ดวันศุกร์วันนี้นะ เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะ ไปเอา ไม่เหมือนไอ้โสรศักดิ์เมื่อวานเนี่ยโอ้ยมวนมันไปน็อกเขามาได้ยังไง ต่อยมวย คว้างไปได้ตั้งแต่บ้านนู่น มันไม่มีเหลี่ยมมีทรงไม่มีตำราเขาเรียกสุรศักดิ์ไอ้คนมันที่มันน็อกมาก็คงประเภทที่ว่าโอ้โหเหลือเกินแล้วมันน็อกมาเนี่ย โอ้แต่ไอ้นี่มันเปลี่ยนชื่อใหม่มาเนี่ยไอ้อะไรนะเมื่อวาน ที่เด็ดผมตายเลยวันสุรศักดิ์ ไม่น่านะ เนี่ยยกห้าน่ะถึงจะมาไล่ต่อยทำเป็นพระเอก ตายมวยอย่างนี้ไม่ชอบหรอกไม่มีใครไม่บูม มวยอย่างนี้ไม่ชอบชอบมันต้องเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ว่าแต่มัน นั่นโอ้ย ไม่ผ่านเลย เรียบร้อยดี อ่ะ มาถึงมวย 2,000นะถ่ายทอดทางเพจ Facebook นะ มวยไทย 2,000 นี่ก็เอาไปเลย2ตัว ก้าวกระหลัดกับเด่นนาโพ พอ ก้าวกระหลัดเด่นนาโพท่องไว้ อย่าลืมกลัวลืมจดไว้ ก้าวกระหลัดเด่นนาโพช่วงมวยไทย 2,000 เพจอะทั้งต่อจากเนี้ยต่อจากวันศุกร์เนี่ย แล้วก็ช่องนี้ก็ตัดไปไอ้เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์เงียนไปเอาคืน จัดการเลย แล้วก็ลูกชายคุณพี่เจริญทรัพย์นะโอ้นี่ไว้ใจได้นะโฟวิวรายนี้นะ โฟวิวด้วย2ตัว จัดไป โฟวิว ช่วง 18 นาฬิกานะ18 24ช่อง 24 2 for you อ่ะ โฟวิวจำไว้ โฟวิวโฟวิวเมื่อวานนี้สงสัยคนเดินขาออกจากบ้านผิดขาอยากไปเดินออกเท้าซ้าย ตามสูตรตามนั่นเขาให้เดินเท้าขวา วันนี้อย่าลืมเท้าขวานะ โฟวิวสิทธิ์เจริญทรัพย์ แล้วก็เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ เอาคืนมาให้เกลี้ยงไปดำเนินการ อ่ะ ก็อยู่ตัวดีก็อย่าลืมลงทุนนะครับศึกของเสียนี่ก็โอ้โหพลิกก็พลิกแรงนะแต่ว่าไอ้เด็ดเด็ดนี่ไม่ค่อยไม่แน่แต่ว่าเด็ดของผมในวันนี้ผมต้องเอาคืนจำไว้ อ่ะ รักกันไปเถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ